ให้ขาด พระนาคปลกใบมะขามหลวงปู่ศุข พระนาคปลกใบมะขาม ถือเป็นพระเครื่องที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีพุทธคุณเลื่องลือมาแต่โบราณ ลักษณะเด่นคือองค์พระเป็นรูปพระนาคปลก ส่วนพิมพ์มีขนาดเล็ก เรียวยาวคล้ายใบมะขาม แม้จะใหญ่กว่าใบมะขามจริงเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับพระเครื่องทั่วไป จนผู้คนเรียกขานสั้นๆว่า ปลกใบมะขาม หนึ่งในชุดที่ขึ้นชื่อที่สุดก็คือ พระปลกใบมะขามหลวงปู่ศุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่า จังหวัดชัยนาท พระรุ่นนี้สร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม โดยวัดอนงคารามธนบุรี แต่ที่ทำให้โด่งดังเป็นตำนาน ก็เพราะการปลุกเสกมีหลวงปู่ศุขเป็นเจ้าพิธีใหญ่ พร้อมด้วยพระเกจิผู้ทรงคุณอีกหลายท่าน เช่น สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ และสมเด็จพระพุทธจารย์โนวัง